เอาโทร โทร โทรเอาโทร เรียกรถก่อน บ้านอยู่ไหนอะ
อยู่อู่ช่างบอลค่ะ
อู่ช่างบอย
บอล
บอล
อยู่
อยู่
อ๋อ
ร้านน้ำอะค่ะ
ตรงร้านน้ำตรงทางไปวัดชุมทองอะมันจะมีร้านน้ำตั้งอยู่
ไอ้ลูกไอ้เล็กอะเหรอ
อันนี้ไม่รู้ว่าลูกใครแต่รู้จักไอ้
ตาเล็กอะเหรอซ่อมรถอะเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
โทรหนึ่งหนึ่งไปโรงพยาบาลไหม
ไม่เป็นไรค่ะ แค่ปากแตก
โอเคมันไม่รับเหรอ
โทรศัพท์มีตังค์ไหมของหนูมีตังค์ไหม
เราไม่มีเงิน
ไม่มีตังค์เดี๋ยวหลวงพ่อโอนให้อ่ะมีมีเอาเบอร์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 มาได้ไหมตังค์เข้ายัง
เข้าแล้วค่ะ
ฮะเข้ายัง
เข้าแล้วค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปกิจนิมนต์ดูแลตัวเองได้ใช่ไหม
ได้
อ่ะ
เอานั่งนิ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 ่งนอนนอนเออ
คันหลบหลบไปข้างทางก่อนไปนั่งหลบข้างทางเอารถเข้าเข้าข้างทางไปก่อนอ้าวโอเคนะมีตังค์โทรแล้วนะ
ค่ะ
เลือดเช็ด.